เช็คด่วนจ่ายเบี้ยความพิการเพิ่ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาท เข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคนพิการในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับนางสาววิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกของกรมบัญชีกลาง ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนกันยายน หกสี่ โดยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือน โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อให้รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สำหรับผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติม ยังคงได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทตามเดิมครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน หกสาม กรมบัญชีกลางได้โอนเบี้ยความพิการเข้าบัญชีตามสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสาม ส่วนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาท โดยโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม หรือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม เข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกสาม ไปจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระน่ารู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้พิการที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกสาม ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสี่ สิ้นปีงบประมาณ หกสี่ ปีหน้าครับ ก็หวังว่าข้อมูลข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า สาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ